นี่ วันนี้จะมาลองกิน แคปหมึกนะครับ
อ่ะเป็นไงครับ
เคยเจอเคยเจอแต่แคปหมู
แคปหมูวันนี้แคปอะไร
แคปหมึก
อ้าวก่อนเจอแคปหมึกเจอแคปอะไรไหม
capture
แฮ่ อีกสักแคปหนึ่ง
caption
แฮ่ อ่าอ่าดูดูเป็นยังไงฮะ
หน้าตามันเป็นยังไงวะเนี่ย
อ่าหน้าตาเป็นไงเอามาไงมา
เป็นอย่างนี้
เป็นไงเป็นไง
มีถั่วด้วย
อ้าวถั่ว
เป็นอย่างนี้เลยเทดูเลยเป็นอย่างนี้ มีถั่วมี
มาใกล้ๆ
มี มีปลาด้วยไอ้เหี้ย ปลาข้าวสารอะพี่รู้จักปลาข้าวสารปะ
ไม่รู้จักคืออะไรครับ
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาข้าวเหนียวอะเล่นไปก่อนไม่เป็นไร มีพริก
อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้
อ่ามีพริกทอดมีปลา มี ไอ้เหี้ยมันมั่วว่ะมันไม่ใช่แค่หมึกแล้วเนี่ย
เออใช่บอกวะ
อ่ะเราลองกินดูกินทีละอย่างด้วย
อันนั้นกินอะไรเข้าไป
นี่พริก นี่กินพริกไป
อ่ากินพริกไปเป็นไง
เผ็ด
<laughs>
อันนี้ลองปลาข้าวสาร
เอาปลาข้าวสาร อืมเป็นไง
กรอบ
อืม
ไม่ดี
โอเค
อันนี้น่าเป็นหมึก
อ่าหมึกเอาเป็นไง
เหม็น
<laughs> ไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นถั่ว
อ่ะเป็นไง
หืมเหนียว
โอ้โห
แล้วลองกินรวมกันนะ
อ่ะ เป็นไง
คอแห้ง
กินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำ
คอแห้งคอแห้งจัดเลย
<laughs>
กินเล่นได้อร่อยนะกินอร่อยนะถ้ากินรวมๆกันนะ
โอเคโอเคโอเคครับ
อร่อย